สวัสดีครับอยู่กับช่องของผมเองนะครับวีรากร ไชยโยนะครับ วันนี้มีรถ วิบากสายป่านะครับ มีหลงฝูงมาอีกหนึ่งคันเล็กน้อยนะครับ
มีตัวพันหลงฝูงมานิดนึงนะครับ
ตัวพันนะครับ YZF R1 นะครับส่วนมากจะเป็น MTX รถวิบากวินเทจนะครับ หรือว่าเป็น Enduro เข้าป่าเรานะครับ ผมตามสายของเรานะครับ มาครับมาไล่ดูเลยนะครับ ผมวันนี้เป็นคลิปนะครับ ผมรวมคลังในสต็อกรถออฟโรดของเรานะครับ เป็นรถมอไซค์นะครับรถวิบากนะครับ
รถวิบาก ใช่ครับ
เข้าทางของเราครับมาคันแรกครับที่หลงฝูงมานะครับ เป็น YZF R1 นะครับ ปี 08 นะครับ ปี 2008 นะครับ แล้วก็ ไล่ของแต่งมียิบย่อยพอมีนะครับ ผมกันสะบงกันสะบัดนะครับปั๊มเบรกต่างๆนะครับท่อโอเวอร์นะครับ ผมสลิปอนสวยครับยาง 200 Pirelli นะครับ
รถโซ่สปอร์ต
คันนี้เป็นเอกสารสพมนะครับ ผมเป็นเอกสารสพมมีในระบบ 100%นะครับ มาฟังเสียงสักเล็กน้อยนะครับ ผมคันนี้ขายอยู่ที่ 95,000 บาทครับผม นุ่มๆครับ ขอโทษขออภัยเสียงข้างบ้านด้วยนะครับ
95,000 บาทนะครับผม
95,000 บาทนะครับรถอยู่ที่101เท่านั้นนะครับ ใครสนใจติดต่อที่เบอร์ตรงนี้เลยนะครับ มาครับคันต่อไปครับเข้าสู่สายทางวิบากกรรมของเรานะครับ
คันนี้ 79,000
79,000 บาทนะครับ ไล่ของแต่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ชมนะครับพี่ๆคันนี้ของแต่งเยอะมากครับผมไม่ว่าจะเป็นโช้คไส้โอลินนะครับเซตมาให้เรียบร้อยนะครับท่อสูบ
การต่างๆเซต้านะครับส่วนมากคันนี้เนี่ยเป็นเซต้ารถมีของนะครับเอาง่าย
กันแข้งต่างๆเซต้าหมดนะครับ ท่อสูบต่างๆโอ้โหสุดยอดครับคันนี้ ทำหน้ากาก 450 RL นะครับ ตัวนี้เป็น 250L นะครับคันนี้
รถปี 18นะครับผม
ใช่ครับรถปี 2018 ด้วยนะครับได้รถปีใหม่นะครับ สวยๆครับเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงสักเล็กน้อยนะครับ
ท่อเดิมมีให้นะครับถ้าไม่ชอบท่อดัง นี่ไฟสว่างนะครับ โอ้โห
โอ้โห
ยัดกับซิเบิร์ด โอเคครับ เครื่องติดปกตินะครับผม
เครื่องนิ่มปกติเลยนะครับ ผมกาต่างๆเซต้า 79,000 บาทเท่านั้นนะครับรถ นะครับผม มีเล่มทะเบียนพร้อมชุดโดนหมดนะครับ ที่เป็นวิบากนะครับผม
ใช่ครับ
คันนี้ป้ายตองหนึ่งครับคันนี้ป้ายตองหนึ่งนะครับ
สวยๆครับคันนี้
คัน
อ๋อคันนี้ป้ายตองหนึ่งนะครับจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับ
นี้ป้ายตองหนึ่งนะครับผม
ภาษีเต็มนะครับ
ใช่ครับ
ใครเอาป้ายนะครับ
ภาษีเต็ม
บวกราคานิดหน่อยนะครับคุยกันได้
เอาป้ายบวก 5,000 บาทนะครับผม
ถามว่ารถเยอะไหมนะครับ ไม่มีเยอะครับผมเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ดูนะครับรถทุกคันมีคลิปแยกหมดนะครับ ติดตามที่ช่องผมไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำลงคลิปทีละคลิปเลยนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยว ทยอยไล่นะครับตอนนี้รถมันเข้าใหม่เยอะนะครับเราก็
ใช่ครับ
จับมัดรวมทีเดียวเลยนะครับ
มาครับรถคันนี้ต่อเลยนะครับ เป็น MTX 125 เป็นวิบากวินเทจเข้าทางของเราเลยนะครับ ไม่ขับก็จูงนะครับ ผมคันนี้ลุ้นกันว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ
เครื่องเย็นๆเลยนะครับไม่เชื่อเอาแนบหน้าแนบท่อด้วยครับ
นี่ครับจับได้เลยครับ
เอาหน้าเนี่ยพ่อเลยครับ
เอาหน้าแนบท่อเลยครับ
โอ้ อย่าเลยครับ โอ้พี่ครับ
ครับเครื่องนิ่มๆนะครับผมประกอบเองกับมือนะครับ
เครื่อง นิ่มประกอบเองกับมือนะครับรถมีเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนภาษีเต็มนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็เหลือรายเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวทางเราเก็บให้นะครับคันนี้ขายอยู่ที่ 41,500 บาทครับผม
เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับมาถ่าย
ล้อหน้าหลัง DID
ล้อหน้าหลังดีๆนะครับผม
เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดไฟระบบไฟต่างๆนะครับไล่เช็คแบตต่างๆให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมรถก่อนส่งเราจัดให้พร้อมทุกคันอยู่แล้วนะครับ
ยางใหม่หน้าหลังครับ
มาดูคันต่อไปครับคันนี้ เพิ่งเข้ามาเหมือนกันครับผมยังไม่ใส่สายน้ำมันครับมันจะค่ำก่อนนะครับก็เลยเอามาถ่าย
โอ้แต่คันนี้
มีคลิปแยกอยู่ครับอยู่ช่องผม
คลิปเลย มีคลิปแยกนะครับ
มีคลิปแยกให้นะครับคันนี้
คันนี้มีคลิปแยกครับผมถ่ายไว้แล้ว
มีคลิปแยกนะครับอาจจะไม่ได้ฟังเสียงนะครับคันนี้ขายอยู่ 40,000 เท่าไหร่ครับ
9,500 ครับ
9,500บาทนะครับ
เครื่องสเต็ปอะไรครับ
เครื่องสเต็ปลูกเนิมในไซส์นะครับผมชัก 1.5 ครับ
ชัก
เดิมใน
ก้าน IK นะ
1.5
ไซส์นะครับ
ครับ
กาไหนเค
ก้านไหนเคชัก 1.5 นะครับเครื่องซิ่งนะครับคันนี้ ทำเป็นรถซิ่งสักเล็กน้อยนะครับแต่คันนี้
ใช่ครับอ๋อคันนี้ไส้ใน05นะครับคันนี้
JD05 ใช่ในตัวนอกนะครับคันนี้
เครื่องไส้ในตัวรองนะครับขึ้นชื่อว่า JD 05 ก็แรงอยู่แล้วครับ
แรงอยู่แล้วนะครับเป็นตัวนอกของ MTX 125 นะครับคันนี้ตัวนอกทั้งคันครับ
แต่คันนี้ ไม่ใช่ไส้ในไส้นอกครับคันนี้มาทั้งคันมายกเลย
มาทั้งคันมายกเลยนะครับ
ยกเจแปนมาไว้ที่รถคันนี้ครับ
เป็นใช้คำว่ารถย้ายเต็มระบบครับพี่ย้ายแท้เต็มระบบนะครับคืออะไรทุกตรงทุกจุดนะครับมาจาก200 RLL นะครับคันนี้เป็น MTX 200 RLL นะครับ ทั้งว่าชุดหน้าหรือว่าชุดหลังจะเป็นปีเนียมนะครับชุดหน้าจะเป็นดิสนะครับ
ไอ้คำว่าย้ายของเราก็คือ ย้ายเป็นรถไทยนะครับ
เป็นแค่โครงครับดูที่จดทะเบียนครับเอาแค่จดทะเบียน
ใช่แค่โครง ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
รถไทยตามกฎหมายนะครับ
พร้อมโอน
พร้อมโอน
พร้อมโอนนะครับ
รถชื่อผมเอง
ในสลากเป็น125นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น200 RL นะครับ
แต่ลงริมก็เป็นเครื่อง MDX 200ไหมครับตัว
ใช่ครับลงเครื่องเป็น MTX 200ครับเป็นเครื่องมีอินวอยนะครับ
ใช
เราก็ลงเครื่องให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวขนส่งไหนโอนไม่ได้นะครับเรารับประกันการโอนให้นะครับคันนี้เปิดแพงนิดหน่อยนะครับรถย้ายทั้งคันนะครับอะไหล่เต็มครับผม
่ครับ โอ้ทำเองก็น่าจะเหยียบแสนนะครับแต่เราขายขาดทุนนะครับวันนี้
แสนกว่าบาทครับแค่ชุดหน้านี้ก็โอ้โหปลาหลายบาทนะครับ ไม่ใช่แปลงดิสนะครับดิสแท้นะครับ
ดิแท้เดิมนะครับผมแล้วก็
อาร์มไม่ได้เอาอาร์มรถสูตรมาใส่นะครับอาร์มแท้ครับปีเนียมครับผม
ตรงรุ่นนะครับ
ตรงรุ่นครับ สวยๆครับผมมาฟังเสียงสักเล็กน้อยครับ
นี่โช้คแก๊สไม่ใช่เอารุ่นอื่นมาใส่นะครับของเดิมนะครับ
โชคแท้ครับของเดิมครับ
โอ้โห
เครื่องกำลังอัดเยอะนะครับ
อุดค่าบูนะ อุดค่าบู
ประมาณนี้นะครับผมเครื่องเย็นมากนะครับ
รถไม่ได้ติดประมาณเดือนหนึ่ง
รถไม่ได้ติดมาเดือนกว่าแล้วนะครับคันนี้เล่มภาษีพร้อมชุดโอนรถชื่อคนนั้นนะครับ
เจ๋วๆนะครับ นี่ครับชื่อนี้ครับ
ชื่อพี่ชายผมเองนะครับ
โช้คหน้าเติมลมนะครับนี่
โช้คหน้าเติมลมโอ้โหอะไรเดี๋ยวคันนี้ทำคลิปแยกให้ชมนะครับอะไรเยอะมากนะครับคันนี้
เทพ
85,000 บาทนะครับ
คันนี้ต้องมีคลิปแยกนะครับน่าจะ
ถูกต้องครับกฎหมายหมดนะครับผม
ในประเทศไทยมีไม่เกิน100 คันแน่นอนครับผม
ถูกต้องครับ
เพราะผมก็เห็นในกลุ่มก็
ไม่ใช่อะไรครับอะไรมันหายากนะครับ
ใช่ครับมันหายากย้ายครบๆแบบนี้นะครับ
แล้วเป็นคันทั้งคันนี่มันมีน้อยนะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาก็แยกอะไรขายนะครับ มาเป็นซากรถเก่าอย่างนี้ครับ
ใช่ครับใครจะว่าพวกผมขายแพงก็ครับผมก็ขายแพงครับแต่ว่า ตามมูลค่าของตัวรถนะครับผมก็ขายตามต้นทุนของผมเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วครับ มาครับต่อคันนี้ครับผมเป็น KDX 125 นะครับ เครื่อง KR 150 ชุดหน้าเป็น KLX 230 นะครับ ชุดหลังเป็น KDX 125 นะครับ แต่ว่าโช้คหลังเป็น KLX นะครับ เป็นไง สุดยอดครับไล่สเปคแบบนี้เลยนะครับ สเปค UK นะครับ ไม่ใช่นะครับ
อันนี้ไฟหน้า KTM นะครับ
ไฟหน้า KTM ครับผม โอ้โห สวยมากคันนี้คุ้มครับ 27,500 ครับ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ เพราะว่า
มันแวดเกินนะครับ
มันยังไม่เติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวรบกวนข้างบ้านนะครับ คันนี้แวดมากครับ คันนี้เครื่อง KR
แค่ไฟหน้าก็น่าจะหลายหมื่นครับ
ดูสุดยอดครับคันนี้
หลายหมื่นกีบ
นะมันกีบนะครับ
มาไล่ของแต่งเลยนะครับ
ล้อดีแท้นะครับอันนี้
ล้อ DAD ใช่ครับ
ล้อดีแท้
ปีเนียมนะครับหน้าหลัง
ยางหน้าหลังเต็ม
ยางเต็มๆนะครับ
27,000 คุ้มครับคันนี้
ยางหลังยางหน้า IRC ยางหลัง
คุ้มมาก
เอาไปแข่งได้นะครับเผื่อใครว่างๆอยากออกกำลังกายนะครับ
เป็น Super Cub นะครับเป็นลงรุ่น Super Cub ได้เลย
คิดซะว่าเอาไปล้มทิ้งไม่คิด
ไม่เสียดายนะครับใช่ครับเพราะว่าปั้นนี่โอ้โหแพงกว่านี้แน่นอนครับ
อะไรเยอะนะครับ <laughs> ไม่เสียดายนะ
27,000 คันนี้คุ้มมาก
ใช่ครับซื้อแดดมาคันหนึ่งก็โอ้ต้องทำเกินอยู่แล้วครับ
เบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ปกติ ใครสนใจรถคันไหนนะครับ ทัก inbox แฟนเพจมาได้เลยนะครับ ที่ตามชื่อช่องผมเลยนะครับ หรือว่าใครสนใจโทร 0926500292 ได้เลยนะครับ รถอยู่ที่101ทุกคันนะครับผมตามเพจนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ